เปิดประสบการณ์กินปูยักษ์ศรีลังกาโอ้โห ดูดิขยับอยู่เลยโอ้ยโอ้ยมันมีโอ้โอ้โอ้ Crabzilla ก็คือตัวละเกือบหมื่น ขอโทษนะโคตรหวาน งงจัด มันดีเกินไปอ่ะ โอ้โหดูดิ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับกินปูยักษ์ศรีลังกาโอ้โห เสียงดังจะจัดเลยตอนนี้นะฮะอยู่ที่ซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดนะครับที่ร้าน Ministry of Crab Bangkok นะครับผมื
อ
อ่าร้านนี้นะครับทุกคนคือเขาอ่ะดังมาจากศรีลังกาเจ้าของร้านหรือผู้บุกเบิกอ่ะเขาค้นพบตั้งแต่ปี
ม
สองพันสิบเอ็ด ละเออเขาเป็นลูกครึ่งศรีลังกากับคนญี่ปุ่นเขาอ่ะไปที่สิงคโปร์ใช่ไหมแล้วเขาก็เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าปูศรีลังกามันฮิตมากเลยที่สิงคโปร์เขาก็เลย
อ๋อ อ่าฮะ
กลับมาคิดดูว่าเออเราเป็นคนศรีลังกาอยู่แล้วแล้วทำไมเราไม่เปิดที่ศรีลังกาไปเลยอ่ะเขาก็เลยหุ้นกับนักคริกเก็ตดังๆสองคนซึ่งร้านนี้นะครับเขาเปิดอยู่ที่เมืองโคลัมโบนะฮะประเทศศรีลังกาพี่ทิงเป็นคน research ข้อมูลมาทำไมเราถึงต้องมากินร้านนี้นะพี่ทิง
ไม่ก็เห็นปกติอะบอนเน่ชอบกินปูใช่ไหม
เออ
อ่า
เออ ก็เลยหาปูที่มันแบบใหญ่ๆ
มานั่งคุยกันนั่งคุยกัน
ไม่ต้องนั่งหรอก
นั่งได้เรา
<laughs> แบบปูที่มันแบบ
รักธรรมชาติ
ปกติปูไทยอะที่เราเห็นใช่ปะมันก็จะไม่ไซส์ใหญ่มาก
อ่า ปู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 ไทยตัวไม่อ่ะ
อืมเขาไม่ได้ซื้อเขาไม่ได้ซื้อ
โอ้แอดเข้า
อ๋อขอโทษ
ไม่คือปกติอะปูอะที่เราเห็นอะมันก็ไม่ไซส์ใหญ่มากแต่ที่เนี่ยมันแบบใหญ่ไปถึงแบบสามสี่ตัวโลอะเราก็เลยชวนพี่บอลมาลองกินดูแล้ว
อ่ะต่อ อ่า ใหญ่สุดที่บอลเคยเจอน่าจะเป็นที่ตลาดอ่างศิลา
อันนั้นคือเป็นลูกเลย
ลูกเลยเหรอ
ใช่ถ้าเทียบกับที่เนี่ย
<laughs> โอ้ วันนั้นมาคิดว่าก็อดซิลล่า
ใช่เราก็ต้องลุ้นนะว่าวันเนี้ยเราจะได้ตัว
ไซส์ไหน
ไซส์ไหนเราตอนนั้นเรากับพี่บอลมาได้หนึ่งจุดสองก็ใหญ่แล้ว
อ่า
ใช่
ซึ่งร้าน Ministry of Crab เนี่ย
ครับ
ติดหนึ่งในห้าสิบร้านดีที่สุดในเอเชียเลย เป็นเกียรติมากเลยเพราะว่าอันนี้คือสาขาเดียวในประเทศไทยนะครับเจ้าของร้านเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นศรีลังกานี่นะครับชื่อดาชานมูนิดาซาแล้วก็สองคนนี้นะครับที่บอกว่าเป็นนักคริกเก็ตในตำนานอ่าชื่อ
อืม
มาเฮลาจายาวรรณ วรรณดีจวรรณคดีแล้วเมื่อกี้โอเคใช่แล้วก็คูมาสังคระ เออเห็นข้างหลังบอลมาทุกคน Ministry of Crab นะครับเขาบอกว่าตัวที่ขึ้นไฟอ่ะก็คือมีของวันนี้
อ๋อ
ใช่ส่วนตัวที่ไฟดับเออก็คือไม่มีอย่างเช่นตัวนู้น
อ่า
Crabzilla ก็คือใหญ่มากๆถ้าสมมุติว่าอยากกินต้องจองไม่แน่ใจตัวใหญ่เท่าไหร่นะฮะ Crab Crabzilla
สองกิโลขึ้นไปนะคะ
สองกิโลขึ้นไป สามกิโล
นี่เป็นเมนูอาหารนะคะ
ได้ครับโอ้โหเยอะมากเลย
<laughs> ค่ะแต่ละไซส์จะมีระบุไว้เลยว่าตั้งแต่ครึ่งกิโลหกร้อยกรัมเจ็ดร้อยกรัมขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า crab zilla
ราคาก็จะมีโชว์อยู่
ตัวละเกือบหมื่น
อืม
คนวันนี้
แปดพันแปดร้อย
ถ้าใหญ่สุดของวันนี้ก็คือ
คอโรโซค่ะ
colossal อาตัวนี้
ค่ะให่ญ่สุดหนึ่งจุดสี่ใช่ค่ะ
หนึ่งจุดสี่ กิโลก็ถือว่าใหญ่มากเห็นบอกว่าเครื่องปรุงหรือว่าวัตถุดิบต่างๆก็จะคือมาจากศรีลังกาเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือมีเจ็ดสาขาทั่วโลกอะครับ
ใน Southeast Asia ค่ะ
Southeast Asia
ที่แรกเลยนะคะ
ศรีลังกา
ศรีลังกาโคลัมโบที่ที่สองก็คืออินเดียมุมไบ
อินเดีย
ที่สามก็จะเป็นมาลดีฟนะคะที่ครอสโรดนะคะอ่าที่สี่มะนิลาฟิลิปปินส์ค่ะ
มาลดีฟ มะนิลาฟิลิปปินส์
ที่ห้าก็คือที่จีนนะคะเซี่ยงไฮ้ที่หกก็คือกรุงเทพแบงคอกแล้วก็ที่เจ็ดอยู่ที่จีนอีกเหมือนกันค่ะเฉิงตูใช่ค่ะ
อืม อ๋อจีนมีสองสาขา อันนี้ผมต้องสั่งยังไงบ้างครับแนะนำให้ผมหน่อยได้ไหมครับผม
มานี้ต้องกินอะไร
ค่ะ
โอเค
สามลำดับซอสแรกนะคะที่ขึ้นชื่อของที่ร้านจะเป็น Original Pepper Crab นะคะ
อ่า ครับ
ตัวนี้จะเผ็ดร้อนพริกไทยดำจากศรีลังกาค่ะ
ครับ
แต่ว่าลำดับที่สองก็จะเป็น Olive Garlic Chili นะคะ
ครับ
จะออกละมุนละมุนนะคะไม่เผ็ดมาก
อืม อ่าแต่ตัวนี้น่าจะเผ็ดเลย chili crab
ค่ะ ใช่ค่ะ Chili Crab มีรสชาติหวานแล้วก็ติดเผ็ดค่ะสามอย่างนี้คือใน
อืม
top three เลยนะ คะ
top three เอาปูไซส์อ่าจัมโบ้ครับผม
ต้องค่ะ ค่ะ
เป็นซอส original pepper crab ครับผมโอเคแล้วก็เอา
Pepper นะคะค่ะ
crab liver pate ครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ครับ กะเพรา crab เห็นบอกว่าที่นี่มีที่เดียวเลยเหรอครับ
ค่ะ ทำเฉพาะที่สาขาที่กรุงใช่ค่ะที่กรุงเทพค่ะ
ที่ประเทศไทย อ่า แล้วก็เอากุ้งครับเอาเป็น oh my god นี่ครับ
ค่ะสี่ร้อยกรัม
โอ้ my god
โอ เอ็ม จี prawn นะครับใส่ garlic ครับแล้วก็เอา garlic bread ด้วยสองครับ
garlic chili ค่ะได้ค่ะ
นี่ครับ clay pot
Prawn curry นะคะค่ะ
prawn curry ครับผมปิดท้ายด้วยอันนี้แล้วกันโฮแซมโบผมอ่านถูกป่ะฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่าก็คือเป็นไอ้นี่ใช่ไหมฮะ
เฮ้ยเก่งว่ะ
เป็นน้ำพริกชาวศรีลังกาค่ะ
เห็น อ่าน่าจะเพียงพอนะฮะน่าจะอิ่มเกินไปแล้วตอนนี้ เมนูแรกที่สั่งมาแล้วนะครับอันนี้เป็น Crab Liver Pate นะครับนี่เขาบอกว่ากว่าจะได้อันนี้ตับปูนะครับทุกคนใช้ปู ยี่สิบ ตัวถึงจะได้หนึ่งถ้วยซึ่งเวลากินนะครับก็มีสองแบบโดยการกินแบบนี้ครับทุกคนนี่อันนี้นะครับทาลงไปโอ้มันแบบเข้มข้นมากทุกคนนี่ดูดิอันนี้คือวิธีสำหรับคนที่แบบไม่ได้ชอบหวานแล้วก็ไม่ได้ชอบครีมมี่มาก อืม มันเข้มข้นหอมขนมปังก็กรอบอร่อยมากกินแบบวิธีที่สองใส่ palm sugar ไปหยดหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มรสชาตินิดหนึ่งครับ ใส่ตัว palm sugar เข้าไปมันจะช่วยเพิ่มรสชาติที่แบบหวานทำให้แบบรสชาติกลมกล่อมเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าถามความชอบบอลบอลไม่ชอบใส่ palm sugar
คือทาเปล่า
บอลชอบ pure ๆเลย มาเดี๋ยวลองชิมชาพีช signature ของเขานะ
อือหือ ชอบแน่นอน
โอ้โห รู้ได้ไงอ่ะ
มันเปรี้ยว
นี่คือรสชาติที่บอนเน่ชอบที่สุดเลย มีทั้งความเปรี้ยวหวานแล้วก็ซ่า
มาแล้วค่ะ
อืมขอบคุณครับกะเพรา
กะเพราแครบนะคะ
crab โหน่ารักจังเลย
แล้วก็มีพริกน้ำปลามาด้วยนะคะ
น่ารักมากดูดิพริกน้ำปลานี่เป็นอย่างนี้ทุกคนดูดิ
แต่ต้องชิมก่อน อย่าเพิ่งใส่นะคะ
แกบิกเกอร์เลย
น่ารักมากเออ อืม ปูนุ่มมาก สดมากครับแบบ เนื้อคือเด้งมาก ข้าวจะมีความแบบเป็นข้าวญี่ปุ่น อืม แต่ปูคือที่สุดเลยอ่ะ มันดีเกินไปอ่ะ น่าจะเป็น กะเพราปูที่อร่อยที่สุดที่เคยกิน แล้วก็แพงสุดด้วย อันนี้นะครับเป็นเชฟที่ประจำอยู่สาขานี้นะครับ um so what what's your name?
Uh, Harsha.
ฮะ
Harsha.
โอ้โห <laughs> รอเรือฮาราเชล
Harsha.
ฮาราเชล correct
Yes.
นี่เป็นไซส์ลำดับที่สองจากตัวที่ใหญ่ที่สุดของทางร้าน
So we can go with the whole sambal there. So in Sri Lanka, we call this uh, miris gala. It's like a grinding stone. Every Sri Lankan home, they have this one.
อ่า
So even this one we import from Sri Lanka.
อ่า import from Sri Lanka
It's all more than two hundred kilos.
อ่าอันนี้คือเอามาจากศรีลังกาหนักกว่า สองร้อยกิโล
ฮะ
มาแล้ว
ตัวนี้จะเป็นกุ้งไซส์ โอ เอ็ม จี
โอ้โห
prawn นะคะแล้วก็เป็นซอส garlic chili
ครับผม
เอาหนม
จะเสิร์ฟมาคู่กับขนมปังกระเทียมนะคะ แนะนำว่าใช้มือฉีกทานได้เลย
โอเคครับ
แล้วก็จิ้มกับซอสอันนี้
ได้เลยครับ โอ้โห เนื้อมันแบบ อย่างกับปลาหมึกอะ หั่นออกมาดูดิ หนามาก
นี่ก็จะเป็นโพแซมเบลนะคะ
โบแซมโบนะครับ หอมมาก
ก็อร่อยดีนะก็แบบแปลก
อืม อร่อยเลย แต่รสชาติอาจจะไม่ได้จัดมากอืม
ใช่ถ้าแบบเบา
โอ้
และนี้เป็น claypot prawn curry นะคะ
อืม
อันนี้จะเป็นเซตของเขานะคะ เป็น kadeh bread ขนมปังปิ้ง
แล้วก็มีเนยมาให้
ใช่ค่ะ มีเนยค่ะ ดูโลโก้ซะก่อนปูนะคะ
อื้อหือ เข้มข้นมากมันกุ้งคือแบบโอ้
เชฟแอบมองอยู่
สุดยอด ต้องกุ้งกราม
ใช่
นี่ อือหือ อืม อือหือ พระเจ้าต้องดูดให้ครบทุกนิ้ว อร่อยมากเข้มข้นมากแล้วซอส garlic ก็คือแบบ หอมกุ้งคือเนื้อแน่นมาก อือหือ เต็มปากเต็มคำมากแล้วมันเข้ามากกับแบบซอส garlic อ่ะมันแบบเค็มเบาๆ
อ่า
หอม หอมกระเทียม ต่อไปนะฮะจะกินตัว เคอรี่อ่า มันเหมือนแบบไม่มีแกงกะหรี่เลยมีแบบน้อยมากๆแต่ว่าให้ความแบบมันแล้วก็ขมๆเบาๆเพราะมันกุ้งมันจะมีขมๆปลายๆนิดๆเออซึ่งแบบเออรสชาติเผ็ด
อืม อืมอืมอืม
after นี่โปะอย่างนี้เลย กินแบบ เพียวๆอ่ะ อาจจะแปลกๆแต่ถ้าใส่ขนมปังเข้าไปอ่ะแล้วโอเคขึ้นอืม โอ้ดูดิ <laughs> แดงแจ๊ดเลย อือหือ ตัวเล็กเนื้อจะไม่แน่นเท่าตัวใหญ่บอลว่าทอดแบบซอส garlic มากกว่า
This is this is the jumbo size.
โอ้ ดูดิขยับอยู่เลยครับทุกคนนี่ดูกล้ามดิ จับแล้วนี่ไง
You want to hold it? You want to hold it?
กล้าดิไม่ใช่จิ้งจกโอ้ยโอ้ยมันมีโอ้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  Okay thank you so much
Thank you.
สังเกตง่ายๆคือปูเขาจะเป็นสีฟ้าอมเขียวตัวใหญ่มาก ดูกล้ามดิโอ้โห สดกว่านี้ไม่มีแล้วทุกคนมาจากศรีลังกาเลยหนึ่งอาทิตย์นะฮะเขาจะนำเข้าประมาณสักสามครั้งไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความสดเลยเพราะว่าเขามีวิธีการฆ่าปูให้ปูไม่รู้ตัวว่าปูตายแล้วขอชิมตัวน้ำหน่อย น้ำซอสเขาอร่อยมากแบบชอบมากเข้มข้นพริกไทยคือหอมมากแล้วเขาบอกว่าพริกไทยคือนำเข้าจากศรีลังกาทุกคนยังไงก็คือ
ไม่แต่
original สุดๆไปเลย
เมื่อกี้น้ำสต๊อกเป็นพริกไทยด้วยอะ
ใช่ มันกินยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
แล้วมันต้องเอาอันนี้ไป cap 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 อีก
แคปแคปอีกเหรอ
แคปให้มันแตกอีก
ใช่ครับ
ทำยังไงให้สวยฮะ
ทำยังไงให้สวยเหรอคะ เนี่ยค่ะ ทุบทุบแค่นี้ เนี่ยมันก็ออกแล้ว
อ๋อแค่ทุบแค่นี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไป
เราให้พี่เขาช่วยแกะนะครับนี่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะฮะทุกคน อื้อหือ
เฮ้ย ไม่พูดไม่จาอีกแล้วอ่ะ
ขอโทษนะโคตรหวาน งงจัด เนื้ออร่อยมากมันแตกต่างจากบ้านเราจริงๆอ่ะ นี่พร้อมข้าวผัดปูอีก
วันนี้ก็กล้ากินปูเกินร้อยตัว
วันนี้กินเยอะมากเลยนะ นี่พี่แกะมาให้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
โอ้โห
ขอชิมตรงเนื้อหน่อยที่ไม่ใช่กล้ามนะครับทุกคน
ไอเราก็บอกว่าให้เอาไปทำให้ดูหน่อยว่า
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
เป็นเส้นยังไงแล้วชิ้นเมื่อกี้ไปไหน
เนี่ยเป็นเส้นแบบนี้ดูดิเนี่ยเห็นป่ะ
ไปแล้ว
อันนี้เป็นเส้น
นี่มันจะเป็นเส้นๆอย่างนี้ เป็นริ้วๆอ่ะ
เอาไปไหน โอ้โห
โอ้โหหลุดปึ๊ดเลยเห็นป่ะเมื่อกี้
เห็นเห็น
โอ้โห คือศรีลังกานะครับเป็นแบบเอ่อทะเลเขาอ่ะมันจะเป็นกระแสน้ำอุ่นเออซึ่งทำให้ปูอ่ะอร่อยเออแล้วก็มีแบบตัวที่ใหญ่มากกว่าก็คือพูดง่ายๆว่าเออมันอุดมสมบูรณ์กว่าอืม
แปด
ปกติอันนี้พี่มีบริการแกะให้อยู่แล้วป่ะครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ครับ
ไม่ อืมแกะกันเอง
ขึ้นขึ้นอยู่กับว่ายุ่งใช่ค่ะถ้าความต้องการของคุณลูกค้า
ลูกค้าต้องการความต้องการ ช่วยเหลือแค่ไหน
ขอตัวไปกินหน่อยนะครับ ปูมันมองง่ายอยู่
This dessert, right?
This is uh, coconut creme brulee.
Ah, so nice. Thank you.
So just wait for ten seconds to set it down.
Okay. เฮ้ย แข็งป๊อก นะครับ เครมบูเล่นะฮะนี่
อืม
นุ่มละมุนลิ้นมาก เนื้อสัมผัสคือดี
จริง
อืมมันแบบ fresh พร้อมกินต่อ รอเล่นรอเล่นกินไม่ไหวแล้ว อิ่มมากนะทุกคน โห ช็อกไหมล่ะ ปูตัวใหญ่ขนาดนี้ช็อกเลยนี่คือยังไม่ใหญ่สุดนะครับทุกคนใหญ่สุดนี่คือ
ช็อก
Crabzilla แต่ว่าต้องจองเออแค่นี้ก็ฟินแล้วปูเขาแบบสดจริงอร่อยจริงคือให้ที่หนึ่งเลย แล้วแบบใครนะครับอยากมากิน Ministry of Crab นะครับมากินได้ทุกวันเลยยกเว้นวันจันทร์นะตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงบ่ายสามโมงแล้วก็ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับแต่ว่าตอนเย็นคนเขาจะค่อนข้างเยอะหน่อยแนะนำให้จองดีกว่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกด subscribe ให้เหมือนเดิมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย อร่อยจริง